สวัสดีค่ะ อยู่กันในเกม Once Human นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ How to นะคะ การได้รับเสื้อน่ารักน่ารักแบบฟรีๆนะคะ ซึ่งก็เป็นเสื้อยืดสีขาวๆที่เป็นแขนสั้นแบบนี้นั่นเองนะคะ เกมนี้คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เติมเงินนะคะ เสื้อก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเสื้อฟรีที่น่ารักมากๆ แล้วก็แนะนำให้ลองทำกันนะคะ เสื้อตัวนี้จะได้จากการทำกิจกรรมนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กด เอฟ สาม นะคะ แล้วก็ไปที่อีเวนต์ล่างสุดซ้ายมือนะคะ จะเป็นอีเวนต์ขับรถนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็น่าจะเคยขับรถนะ เพราะว่ามันจะเป็นอีเวนต์เข้ามาใหม่นะคะ แต่ว่ามันเพิ่งอัปเดตล่าสุด ก็คือขับรถสะสมไปนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม เราก็จะได้เสื้อยืดตัวนี้นั่นเองค่ะ ก่อนเริ่มกิจกรรมนะคะ ให้เราขึ้นไปนั่งบนรถนะคะ แล้วก็กดเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทค่ะ ก็จะเริ่มขับรถได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย ขับให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม ก็คือขับไปเรื่อยๆนะคะ ห้ารอบ สิบ รอบไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกเส้นทางที่มันขับง่ายๆ มีเส้นตรงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ก็จะสะสมแต้มสะสมคะแนนได้ไวขึ้นนะคะ อันนี้เจนก็ขับขับวนๆไปนะคะ จะได้รอบละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะคะ ก็แป๊บเดียวก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วค่ะ พอครบแล้วนะคะ ก็สามารถกดรับเสื้อได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่แล้วเขาให้เป็นกางเกงสีชมพูน่ารักน่ารักมานะคะ เอามาใส่คู่กันก็น่ารักดีนะคะ แต่ใจก็ยังชอบเป็นกางเกงขาสั้นอยู่ค่ะ ในขณะที่กำลังจะตัดสินใจซื้อขาสั้นนั้นก็มีกล่องเข้ามาใหม่พอดีนะคะ แล้วของในกล่องก็น่ารักหลายๆอย่างเลย เราก็เลยตัดสินใจเติมไปประมาณ สิบ กล่องนะคะ นี่มันลดราคาอยู่นะคะ เปิดออกมาก็ได้เป็นรองเท้าแตะนะคะ แล้วก็กระเป๋าสีชมพูนะคะ ที่อยากได้อยู่พอดีเหมือนกันนะคะ ก็เลยเอามาใส่เป็นชุดออกมาเป็นแบบนี้เป็นน้องสกอยสาวหัวม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ นานๆได้เปลี่ยนเสื้อผ้าทีน้องหัวม่วงก็น่ารักเหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ